สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ KORAPI ได้นำว่านมงคลใบสวย แถมให้คุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยม เสริมดวงการค้าขาย ปรับฮวงจุ้ยบ้าน นั่นก็คือ ว่านเศรษฐีก้านทอง นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ว่านเศรษฐีก้านทอง ว่านเศรษฐีก้านทอง ถือเป็นไม้ล้มลุก แล้วก็เป็นว่านที่มีอายุยืนนะคะ อีกทั้งมีลำต้นเป็นเง่าอยู่ใต้ดินค่ะ เวลาเจริญเติบโตก็จะขยายออกเป็นกอ แล้วกอของว่านก็จะมีทรงพุ่มคล้ายกับร่มค่ะ ว่านเศรษฐีก้านทองนี้นะคะ เป็นว่านที่มีความโดดเด่นอยู่ที่ก้านใบค่ะ เพราะก้านใบของเขาจะมีสีเหลืองทอง หรือสีเหลืองส้มๆ ตัดกับใบที่มีสีเขียวเป็นมัน ลักษณะใบจะเป็นรูปหอกยาว ปลายใบของเขาจะยาวเรียวแหลม ขอบใบจะหยักเป็นคลื่นทั้งสองข้าง พลิ้วไหวเป็นคลื่นดูแล้วสวยงามมากเลยค่ะ และข้อสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือ เส้นกลางใบจะเป็นสีน้ำตาลส้มเหลืองอ่อน เวลาออกดอกจะออกเป็นช่อสีขาวนวล แล้วออกเป็นช่อตรงกลางต้นค่ะว่านเศรษฐีก้านทอง ถือเป็นหนึ่งในว่านมงคลและต้นไม้มงคลที่ให้คุณด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ว่ากันว่าเป็นว่านที่ช่วยกวักเงินกวักทอง ช่วยเสริมโชคลาภให้กับผู้ปลูก โดยเฉพาะท่านที่ทำธุรกิจ พ่อค้าแม่ค้าที่มีกิจการหรือมีร้านค้า เพราะเชื่อว่าว่านนี้จะช่วยแก้ฮวงจุ้ย ทำให้ช่วยเรียกเงินเรียกทองเข้าร้าน ช่วยเรียกลูกค้า ทำให้ค้าขายดีมีเสน่ห์ต่อผู้ที่ได้พบเห็น และหากปลูกว่านนี้ไว้ในบ้าน ก็จะช่วยเสริมสิริมงคล ทำให้บ้านเรือนมีแต่ความสงบสุข ร่มเย็นและเป็นสุขภายในครอบครัวของผู้ปลูกค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ว่านเศรษฐีก้านทองยังช่วยปรับฮวงจุ้ย โดยการนำว่านเศรษฐีก้านทองนี้มาตั้งไว้บนโต๊ะทำงาน หรืออาจจะวางไว้บริเวณที่วางอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ ก็จะช่วยกระจายกระแสพลังชี่ให้ไหลเวียน ทำให้ความหนาแน่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ภายในห้องทำงานเบาบางลง และช่วยแก้ไขจุดอับของอาคาร ได้ด้วยการปลูกว่านต้นนี้ค่ะ ว่านเศรษฐีก้านทอง ในปัจจุบันจะนิยมปลูกเป็นไม้ประดับในกระถางค่ะ และนิยมขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ด หรือการใช้หัวปลูกลงดิน เขาชอบดินร่วนปนทรายผสมกับแกลบเผา แต่ ต้องระบายน้ำได้ดีนะคะ และให้ตั้งไว้ในบริเวณที่มีแสงแดดรำไร แล้วก็มีแสงแดดส่องถึงค่ะ และควรรดน้ำพอชุ่ม เพราะเขาชอบความชื้นค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน เรียกได้ว่าว่านเศรษฐีก้านทองก็ถือเป็นหนึ่งในต้นไม้มงคลที่น่าสะสม หรือนำมาปลูกประดับไว้ในบ้านนะคะ เพราะนอกจากความเป็นมงคลแล้ว ต้นของเขาและฟอร์มใบของเขาก็ดูสวยงามมากเลยล่ะค่ะ หากคุณผู้ชมท่านใดมีต้นไม้ต้นนี้ปลูกไว้ที่บ้านแล้ว หรือยังไม่ปลูก หรือท่านชื่นชอบต้นไม้ชนิดไหน อย่าลืมเขียนคอมเมนต์ด้านล่าง แนะนำและแสดงความคิดเห็นกันมานะคะ หากชื่นชอบและถูกใจเนื้อหาสาระของเรา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ